อาการเบรกแข็งเหยียบไม่ค่อยลง หรือว่าเบรกจมและมีเสียงฟู่ฟู่เหมือนเสียงลมรั่วหน้าห้องเครื่องอาจจะมาจากตัวหม้อลมเบรกนะครับทุกครั้งที่มีการเหยียบเบรกจะมีหม้อลมเบรกในการเป็นสูญญากาศนะครับ ปั่นอากาศจากตัวท่อไอดีนะครับเพื่อผ่อนแรงในการเหยียบเบรกนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่มีอาการนะครับเบรกแข็งนะครับผมอาจจะมาจากตัวหม้อลมเบรกนะครับผมตัวหน้าห้องเครื่องตัวนี้นะครับ ตัวหม้อลมเบรกตัวนี้จะอยู่ส่วนใหญ่หันหน้าเข้าเครื่องจะอยู่ทางซ้ายตรงนี้นะครับผมแล้วก็มีสายตัวนี้นะครับอาจจะมาจากตัวแผ่นไดอะแฟรมมีการรั่วซึมหรือชำรุดนะครับตัวนี้เกิดจากหม้อลมเบรกนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวสายลมนะครับเราสามารถเช็คเองเบื้องต้นได้ถ้าสายลมมีรอยหนูกัดหรือสายลมหลุดตัวนั้นก็จะทำให้เบรกหายเบรกจมได้เหมือนกันแล้วก็มีเสียงฟู่ๆอยู่ตรงข้างหน้าห้องห้องเครื่องนะครับเหมือนเสียงลมนะครับใครเจออาการแบบนี้รีบเข้าศูนย์บริการใกล้บ้านเพื่อตรวจเช็คเนี่ยอาจจะมาจากตัวหม้อลมเบรกชำรุดหรือตัวแม่ปั๊มนะครับปั๊มเบรกนะครับชุดลูกสูบบนนะครับอาจจะมีการเสียหายได้นะครับใครเจออาการเบรกแข็งเหยียบไม่ค่อยลงนะครับรีบเข้าศูนย์บริการใกล้บ้านเพื่อตรวจเช็คครับก่อนที่จะเบรกไม่อยู่แล้วก็เบรกกระทันหันไม่ได้อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ครับฝากไว้ด้วยครับนึกถึงรถนึกถึงเราครับ